สวัสดีครับวันนี้วันที่หก มีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับวันนี้ จะให้ดู ตักแกลบดำผสมเปลือกมันครับปลายทางที่ อำเภอโนนสุวรรณนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ปุ๋ยปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนนะครับ คนที่ทำโคกหนองนาแล้วครับพลาดไม่ได้นะครับปุ๋ยตัวนี้นะครับ เอาไปปรับปรุงปรับปรุงดิน นี่ครับวิธี จะตักนะครับ ไปโชว์คนขับหน่อยดิ
ครับ
สวัสดีครับเนี่ย คนขับครับ ชื่อยังนะรอๆเลย
อาร์ตครับ
ชื่ออาร์ต อ่าเนี่ยคนนี้ครับเป็นคนที่ส่งปุ๋ยครับ
ลูกค้าทางโนนสุวรรณนะครับ เด้อลูกค้าทางโนนสุวรรณนะครับเตรียมตัวรับ
อ่า
สินค้าเด้อครับมื้ออื่นเช้าเด้อ
อ่า
คิวต่อไปกับทางสกลนครครับผมลูกค้าทางสกลนครครับผม
อ่ารับรับรับส่งทั่วไทยใช่ไหม
รับส่งทั่วไทยครับ
แล้วแต่ถ้าใครจะนี้ก็ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ศูนย์
ครับผม
แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปดนะครับ
ครับผม
ก็โทรมาปรึกษาได้อะไรได้นะครับนี่คนนี้แหละเป็นคนส่งเลยครับ
ครับ
ดูหน้าตานะครับรอๆอย่างนี้เลยครับ แต่เสียอย่างเดียวคือพุงยื่นไปหน่อยครับ <laughs> เออโอเคครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่คนนี้เลยครับเป็นคนขนส่งนะครับ นี่รถคันนี้เลยเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ สมสุขนะครับ อันนี้เลยครับส่งแกลบ ดำประจำเลยนะครับแล้วก็คนตักคนมิกก็ คนนี้เลยชื่อพ่อตะวันนะครับเนี่ยมิกสวยๆแล้วครับดิน ดูนะครับ นี่มีแต่เปลือกมัน กับแกลบดำนะครับ ยุ่ยๆอย่างนี้เลยครับดินพร้อมปลูกเลยครับตัวนี้ก็คือลักษณะดินพร้อมปลูกเลยนะครับ คุณเอาไปใส่ใน กระถางหรือว่าใส่ใน ถุงดำอะไรนะครับปลูกได้หมดทุกอย่างนะครับ พริกมะเขือ ปลูกได้ ทุกอย่างเลยนะครับทั้งต้นไม้ยืนต้นมะพงมะพร้าวอะไร ต้นไม้ป่าไม้อะไรปลูกได้หมดเลยครับ คออินทรีย์นะครับ นะครับวิธีผสมครับใช้รถตักผสมเลยนะครับเครื่องจักรของเรา ใส่นาใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็ตามระยะทางนะครับ แต่ค่าปุ๋ยก็คือตันละสี่ร้อยบาท ไม่รวมค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งคือตามระยะทาง เหมือนยุคสมัยนี้นะครับท่านต้องปลูกเองกินเองนะครับถึงจะปลอดภัยครับ และปุ๋ยตัวนี้ก็จะไปปรับปรับปรุงดินทำให้พืชงามพืชเขียว เขียวทนเขียวนานนะครับ ก็ฝาก ติดตาม ฝาก เอาไปลองใช้ดูนะครับ เพื่อ มีทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเป็น ปุ๋ยที่ผมผสมเองนะครับเป็นสูตรของผมผสมเองเพราะว่าผม มีการเอาไปใช้งานนะครับ สองสาม ปี ถึง ได้มา ขายเอามาขายนะครับเพราะว่าใช้แล้วดี ใช้แล้วพืชสวยเขียวนานทน โอเคครับยามบ่ายยามเย็นๆหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้จะขึ้นไปที่โนนสุวรรณรอรับได้เลยนะครับเจ้าของพรุ่งนี้เจอกันครับ สำหรับ วันนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุด สวัสดีครับผม